เมื่สุงเะพีนาจงกคือเมือสายตายหลายทุบแสีปยปล่ยเมืองปกเสือดืนนวันที่้าวหนึ่งสี่ปีคริสสองหิงสาสองค่ะเมื่อไ้ตโดนทัพี่น้องเทาติเลว่าปอกกำสองเท่าค่าทบกันกับนั้นเมื่อได้ข่าวหลากหลายก็แสงก็ไม่ลองว่าแล่ผีโคเขียวมังกันแก้มไม่ถึงปอไอยตาย เจอนงะเวเขาคำตัวหนๆคอที่หนึ่ง start ตรีรายการตีมาอ,อ,อุปกรณ์ปางสร้างมึงได้ห่างหลีเขาปอดออกหกตีเวียงปางคำปงางสร้างบันเมือได้ virus covid หนึ่งเก่าเขามากินเข้ามาเตาเข้ามาเตาเอาไว้เวตีเตตีพังหกพังหีของ virus covid หนะึ่งเก้านั่น กะได้เติมเบิ่งอู่ฮะนายมันคิดเอาไว้วันบ่ได้ยอกะน่ะเสียเป็นอะไรมาห้าวแฮงไว้ที่บางซางซิมกามาอยู่ดีเสียไว้เบิ่งยอกต่อพี่น้องเฮาอันอยู่ดีบางซางตรงดักกันดำมาอยู่เปลี่ยนไปสิอีโควิดก่อแจ้มเอาไว้เสียไว้เบิ่งถามว่าพี่น้องว่าอันคางองค์แสดงว่าจ่อยแอป PPP โคเขียวจึได้ ข่าวว่องว้ามงมาตั้งศรินตรีเมืองขึ้นก็อยใหอามาได้เป็นเกษีเจ้าก่อนที่ในมีข่าวว่าว่าเปาะขึ้นปางสร้างไหลลองเตะเงาลายดาวพื้นดีเปลีนนย่ยนชื่ออนี้เขาลากว่า,วาอัมมีตาเปาะอัมมีตาถอนเสด็จมาอยู่ขึ้นดีปางสร้างวันตั้งไในแท้เมื่อโควิดไวรัสหนึ่งเก่าไป ข่าวฮีงก็ไม่ลองเรียกไปก้อนหนึ่งกว่าก็ปอกมาก้อนหนึ่งมาปีนกว่าจริงนะเฮ่อพีน้นองว่านั่นปอกขึ้นถอยขึ้นดีปางข้ามบางซ้างทั้งสิ่งทั้งหลายอันมาจ้อยอ่ะกี่โคเขียววานให้หดื้อแน่้ไปหันปอกมาให้เออในกอคุญอันดีดีปางสร้างรับมาทีรายการมือแน่ปีหน่อุปันแห้แงทัางหลายปอกขามาด้วยข่าวอันดื้อหลังว่า เออว่าถอยเออว่าถอนเออเลอแอร์ผีโคเขียวกุวยเยาะมาได้เป็นดังเมืองลังเมืองย้อนเมืองขึงเคซีสีปอกจอกเมเมืองสู่เมืองหนองจ่าบชื่อไหนเอาไว้เวปอขามาตัวยวันเมื่อไหร่ปีดาวปีนออีปป้นามาใหม่ข่าวก็ปีนขับลองตี้ก็ปีนลองตี้าการทัดสางก็ตัวน,นั้น ข่าวข่าววี่นกวนในว้นตีเอิ่องวันวิ่งไหลกันนถามด้วยใครข่าข่าวเัวไว้พะว่าข่าวใน,นน้ำหนาวันมืงเนี่ข่าวสั่งไล่เนี่ยเดี๋วาายวไลฟ์เฟซบุ๊กวล้าพี่ดาวถายว่าดีด้วยกันกับนนั้นไลยๆก็ถามเข้ามาดีได้กันอยู่ดีเสียไม่มึงกกับสิบเพื่อดีอ่านวิ่งเงาดีปางสร้างปางคำเอาไว้ ข่าวคอนเฟิร์มนั้นก็แนนนอนเตียดโตลองหม่อยปีน้ว่าไปได้ถอยขึ้นไปได้ปอกขึ้นเมื่อนั่งเป็นข่าวใิไห้ก็ไม่อยู่ดีแซมไปเมืองไรกับมือดังเมืองใดเมือนเมืองสู่เมืองหนองหนองเอจ่าก,กว่าใิ่ไหกว่นนั้นพื้นที่ได้ลาบา่าอันว่าไปปอกขึ้นปางซ้างปางคำเตะปนลองที่เวเข้าม,มาอยู่ไว้ดีดังเมืองสู่ หิมไฮปา่าเมืองหนองหิมหนองเอเจกว่าจีนไดเอาไว้ดังเมืองสุน,นี่ได้นำตีน้ำว่ามาเอาผมลมต้มปันตีได้เยอะก่าหมองโรคเขียวอันท่อขาวห้อเอฟเอฟพีพีวันให้จากไรเอานาทีพุ่นพอนศิเรมาเมืองไทยเมือนหลัปอดจันทดังยิมปางหลวงห่าทุ่งคุณปอนสันเณรเมืงมงอ,มง,ลง,มอนนมงลางมึงถึงสีป่อกียอยเมย์เนดินปอดตันไดเอาไว้ ปีดอปัญญาทั้งหลายความว่าอันจำจำบ้านให้ได้ปัญป,ปีน้องว่าข้าอปันไว้กันหนังอือเดนีเอีย,มยนมีเฮียงแสด้กว่าไก่เอาไว้อันนั้นก็ใจคู่เขียวปอขามาด้วยปอเป็นพักก็ปเปยนพักโอเลกนะเันนะปอเปลี่ยนน้ำพิดก็จีจุกันดำโคโู่ลกกันก็นั่นแหละเพีกันอยู่ตีอิดตีออดเอาไว้ อันน้ำดีสุดวันมาได้ไดเดเขารับว่าเป็นตีเมืองสูบหายแสยงลูกปอดทรายแหลงหิมแต่ไทยป้าน้องเอ๋มึงน้องจาก,กว่าจื่อในเขาไหมอันเป็นเขาว่าปอกขึ้นปีปางช้างชื่อด้ได้ไปอันนี้มันเตียโตด,ดิขขาวดีปางช้างข่าวทางในอันไรก็มาตรงตักพี่น้องไทยพี่น้องเจ้าคือเมืองสงลอยว่าอันว่าไปจ้างปอกขึ้นในห,หนึ่ง โควิดนั่นเผาแหงยามไว้ดีปังสร้างแบบปังครังสองลองดังนเอแอนพีพีควบกอมนอมต้องฝากเอาไว้อย่าหิบมืออย่าหิบมือปอสูมือแด้โคเขียวจางเย็นเปลี่ยนเผาเตาปะเออตีร้นงกันไว้จีน่าว่าก็นั่างไรเอาห่มล่มต้มปันแบบปักเศร้าอยู่ไว้ปอดดอนมึงสู่หายเสียงลูกป้อดหายเนี่ยอย่ากัดดัง มึงน้องหิมหน้องเอจ่าก่านใได้เอาไว้ตีมึงสู่น้ำสุดข่าวหนะ่ยลาบมาเช่นั้นปีปน,น้องปัญญาอะไรเออได้ก็ลาเดนลองตั้งา่าไปปอกขึ้นปางสร้างสุบที่ได้ความเร็วข้อที่สองเมื่อวันที่สิบแปดตุลสีบบส่ปีคริสต์สองเห่สสงสาวสองยิงเอาข่าวไต่ระดยวอันเป็นข่าวอาศีของเสียวขึ้นจิตใจ เขาอะไรขามาเตียโตวันที่สิบแปดพนสีปีคริสต์สองหินสาวสองนั่งลองต้างม่อยู่ว่าว่าแค่จำได้ว่าย่อก็บหมองนกเขียวอันให้อันกมใจเพราว่าโคเขียวเหมือนกับเอฟเอฟพีพีไล่หิมกันเก้าสาวหกสาวเก้าแค่ไรไม่แค่หันกรบนั้นเลยว่าก็สรางเกี่ยวกนางยิงไตอันทางนีเรา อันเป็นล,ลูกหลานได้เขาเทิงกันกว่าเทิงกันมาซึกว,ว่านั่นเอามีเสด็จเวียนปุุงเน็บเสบใส่เอเดพีพีโคเขียววานไทยไลเงื่อนเวศเ,เอาหมักป้อมตึกปั๊เชืได้ว่าปินตายแต่หายากว่าสองกอ,อันไม่กอลีอามไว้ข่าวอันไหนเดือดโตปีดอหกประเทศตงหลายปดัดนเป็นข่าวใต้ระดีวยว่าข่าวเงาเรียงหุ่นใหม่ฮ วันนั้นอีเสียไอ้มือนี่เข้ขามาในรายการไน้เนี่ยไหลกับมือตีมือไตเหมือนกันเขาเร่าว่าใจตีเป็นตีวันปุยห้องตีทุ่งเยอะเมืองไร่ครับว่ายยาต่อย่อะกรผีีโคเขียวเปลี่ยนกันป่อไต้โคเขียวหมักป้อมปืนสักว่าญาติเนี่ยป่อตตยกว่าสองก็เออดีไหนหนีามเสว่า เตี้ยกันก็ดีเขียงกันก็อยากโตกกันทั่าทแห่งแห่งย้อนนางยิงเจอในกบไหนก่อมันเตคืกเขี่มเอาไว้สาจะว่าเป็นศิกโอลอเลยเจาเจ็บป้องจุอายุกึงดดบมาในทีกนี้ฮะเอากันตายน้ำเสียใน่างหลายปักปุ่น่อเดลีเอาไว้ เว้ยพีโกเขียวเนี่ยเสียงใบมือก็อยู่อย่างปฏิญญาตดต่างต่างพิษเฮาเฮาแหงๆถึงตายเหมือนกันป๊อกเจ้าเสียงว่าคู่หันว่าซึดหันคู่เขียวฮะภูมีจัานก็อย่าเอามาป้อมเสียตืดเปันว่าายกว่าสองก่อเสียงว่าตอนนี้ป้อจะปิดอ้าขาหมดเลยเสียงว่าก็เปลี่ยนว่าเวกัส เชียงว่าอยู่ในคู่เขียววันไทยได้เป็นคุณหลโ่อก่อนสิ้นข้อเขียวมาหมักป้อมตืดใส่ซึ้นว่าตายสองก่หรือรองเขียูย้อนว่าจะเอามิดสิไดดิเตียงกันตายก่อนในก็หมักป้อมสิได้ตืดใส่ใจเย่าลักนักหมักป้อมมันอยู่ไว้เนื้อมือจะไหนสิได้ทำก่ว่าตายก่อนสองป่อนเขาได้ออกมากจังไหน ตีวนันกุยขอาทุ่งเยืงเมืองไรคข่าปีนอ้อปัแนแยงทังไลเออนี้เปลี่ยนกันเมื่อวันที่สิบแปดปุ่นมาวันสองวันได้เองยิดีกวนเมืองเน้อพื้นดีได้ซอเสียดเลยอุก,กันว่าลีไม่ใจคุ่นตาซึกโคเขียวันป่วยหมักป้อมใส่ซืกอว่าตายที่โกเป็นเอามันตายสิมก็โกเปินมือเหยียบเบ็ดปอดหยีบเป็นมีบันตังเพื่อนตังยินตังยีจากฝั่ซื้อในจอม เอนนนอ,อ,กกอนนี้มันยามีไว้ปีดอกปันธยาละาเฮ็ดสังลาเบอรวันต้าในซึกขานแล้วก็ภูมิจันปัตตก่อหนึ่งเอากองสิยืย้อเสือคือมินเมียงมีมาเลิอกอําเภอั่มเต๋อเตืร์ยาขาบนลงมาเอาไว้ภูมิจันเ์อย่าแนบีโคเขียววันให้จะนั่นเปียงปอจะเสร็มบักเจงยกก่อนยื้อืหมินมาดเสร็จก่าสุบ,บันซึกมานอยู่ไว้ในคราะมัได้ตายคะอันนีว่ากันยกรรม่ เออลองเลยยอนทารักเนี่ยโคเขียววันใครนั่นเอาจีวะไตกล้วยให่เช่นเดิมการบ้านเปลี่ยนมันก็อะไรบ้างอีดองไตเปลี่ยนเยอะครับก่อนไหนมันเมื่อไหร่ตาดิตึกอาสีของเสียวขึ้นจีไตตาดีคมเมื่อเสียมังเนี่ยไรปึงว่าปึงเย้าปึงแข็งปึงปึงหาเพราะแฮียงานากงถามมือกินยำกูสั่งเชิญปึงกูล้วกูไล่กูไปไปเปลี่ยนการซื้อเปลี่ยนการติดใจกว่าใชนี่ใจเยอะว่ามุด กว่าๆมามๆสมัยหมักป้อมปล่อยใส่พี่น้องว่าซึ่งไหนวอนกันมุ่ด้วยเสื้อหานกันให้นั่นแต่มันดิร้อนป้อมีเขาสองทีกัดเย็นอยู่หรือเออลองเลยเปลี่ยนอันก้นเมืองใหม่ใส่จ้อมเขาไว้กวยจึงก็ดีพี่น้องกันแห้งลองอันหิมกันสาวเสียเหียมกันตายในตายทั้งสองฝ่ายก็ดีอยู เฮสังเกว่าเรื่องนั้นนะกลนวา,าได้หนูเลยมีใจเมตตาผีกาว่างคืนเอาไว้โคเขียวตายกูก็กป็นรองอีตายดังกันวน,ว,มมน,ว,น,น,นว่าคนเมืองใดเดือดสีไหลเออลองไหีามจึงว่าเงินมันเตียกกันดะีไนอัมังกันนี่เนยกกป็นรองใหญ่กว่าว่าอะไรโคเขียวเตี่ยนตึ๊กทำกันขึ้นมาพ่าไหน xe nói mấy người dùng dạng và quân bưng tay để bàn thiên quá thì cầm thọ có bản hay quá khiến ta để chú mùi vẹt chung lít lọc cho cỏ cho ma mà là chỉ cô chịu bàn thay sáng giữa bằng ngươn mắt dở mà ta để khô gần cả vì xe mừng khai vào ờ thì này này bí đỏ của bản thiên quê có đến dùng này và lọ mắt tìm quá hết sang là kéo nguyên khăm đủ ปีนว่าหรือเป่คุณเสียงในตากันโตถะคุกคมน้องไบมันก้่หนาจังะเรียนะอันนั้นวัดสมบัตินดีขีก้าหูหลูหามาทุกเยื่อนมูนเนี่ยแต่เดียวเกี่เสียงงินต้องเสียมาคุกคามน้องใบตั้งพิจ้ากว่าใชไหมรีมีสลบตัว้หารสู้ทงลมจ้ากว่าเส่ก็เดี๋ยวปีมากันเอาไว้เออบอเขาขามาด้วยเจงหก็รีสึกหานป่าเตยนั่นอย่ามีปันตรวจตา ย้อนไปว่าหิ้มกันสาวนะสาวไปทางดีทางเราไายพายกอกไรเล้ใไผพก็แควเฮ็ดเม่หนอเลา่าก็ดั่นสาวไปปีดอขาบนด้ว่กันเวมันนางเจิดกว่าฮาเกีดยวเขียววันให้ฮะอันนั้นได้อยู่ดีใจมันนางกันเวเี่ยวกัเขียววันให้สมมติป้อมเสร็จตึกเจงนั้น,นเฮ็ดสังเวยหมู่กันดีๆละ่ะไอ้ก็อน้ก็ด้เกาอะก็ได้อุบอร์ก็ด้ย้อนเนอ ไม่อยามาอยู่มาทาัทักเ่าอันนี้ลัดกันทำมันเตีกลรงกันก็หนึ่งจะรำเซลเ,เอามีดถมากก็หนึ่งก็มาปอมตอดเสืเชื่อไหนเออใ้าว่าอะไรตายปิเดหาป่ยคิดดีบหนึ่งก็ปีทุงง่งยืนเจอหนปอขามาด้วยเขาแต่ตอนแีแ้อย่าก็เขาเงาเล้ห,หุ่ไปอีดีเสียไม่เมื่อไรกบสิมือว่าปินดองเตียอ,อันเหียมกันตายปล่อยหมักเสดหมักเตีตายบาสองคน โคเขียวตายเนี่ยไม่ได้คู่กันกล้วยกายอยู่ยับบ้างพึ่นหน้าไม่ได้ตีเลยเชื่ออก็ว่าที่หน,น,นึ่งย่อเออปีหน้าหกปันแย้งรังหล่ม้าปอกอหิมการกินขา้าวซอยอดอกขา้าวซอยมามากายยเจได้ญาติอะนรอีเขายือ้อแบบน้ำปังกินขา้าวน้อปังขา้าวตายแบบหลายๆลายเชื่ออะก็มีไว้โคเขียววันให้ได้หนีจะดูกัน าา้างก๊อกไตยก๊มัผิดมังกลอกตตกอกไข่ไก่ไตยกวอกเขาสอยออโกตก้เขาสอยมา,มาแห่งจ้ากว่าจื่อนเอาไว้อ่ออนามือหนันพีดอกขาพยายามเลยยิ่กันแกดขี้ให้กังสายจะออซื้อเทียนบางภาคคือใจกูเฮอมิ่มันมายย้อเขาส้ําปอมไว้การยื้อเกีขี้เอดอผมเดินมือเมียเราไปยือ้อยาขาปนซสกบ้าง บนรจอกเสดหมักย e ่อแบบเชื้อมันแท่น้ำมันเปลยาน้ำมันเปี่เออเจออันติดหยุ่งยำคู่เขียวหวานให้เสรเช็ดลูกน้องเขาเรื่องนั้นเลยว่าเงือง่ะติดติดติดแ้มีก่องมอเตอแม็กมอเตอรเาเข้าเส้เลยก่อนะเสียด้ายอเไรลองติดเวยอันเขียงบันดที่ทุ่งเยิ้งหวานกุยความในทีรายการหันถึงติ่งอีแล้วอะไรก็ทำ เมื่อโคเขียวเอามาป้อมเสร็จแล้วปล่อยพี่น้องว่าตายก่บสองพ่อป้อมเป็นเช่นนั้นในว่ากหรหลุดตับันโคเขียวครับมันตายสิบก็อเช้าพ่อม่ไยกุยกันทำเป็นเสียงว่าอะไรตับเป็ดภูมิจันทร์เนี่ยผีโคเขียววันใครเอามาป้อมปล่อยกันเไหนไว่ากระลุกพังดิบเป็ดก้หนหลงโคเขียว อันมาดวงหนึ่งอยู่ดังพุ่ยงยิงแากก่อนใ่ไหมเอาไว้เฮ็ดสังเล่มทิ้งเฮ็ดสังเล่มกุ้มลูงน้องสุรียีล่ละก้อนหนึ่งลายนางยิงก้อนหนึ่งเขียนเสดเอามิดเวียนเสริกันเอาหมกากป้อมเสดปล่อยเสริกันใช่ไหมมันเปลี่ยนรองดีเอาไว้อยู่ห้าเอออันนั้ปีหน้าหัวปัญญานั้งไหนปอขามาตัวอีกเนี่ยอยู่ดีเสนไว้เมื่อเดือนหันว่าว่า เฮ็ดถูกอ่เฮ็ดถูกจริงๆลลัะโเอาผู้เขียวตายสิบก้อนขึ้นโลเอาผู้มีจั่งเขาตายก้อนที่หนึ่งก็ปลาเสียงว่าก้อนที่สอง่าคิงโซ่นี่มีก้อนในโคเขียวอันเป็นผู้มิจั่งโูเขียวละลายผู้จู่ก็จะได้เขี่ยมแบบหมอกสิบก้อนเอ้าว่าก้อตายกว่าสองก้อนน่ะ เฮสัมาว่าในเขาผู้ลิกผู้ลายมีปลายปีเนี่ยโคเขียวก็ขัดใจเสดห้องเขามากทำคงส่ยง่ายมาตายอนมาป้อมโคเขียวจ่าก่อนใได้ปีดอกขาวนด้วยเขาไว้ด่างหื้อมัดเดียพิงเป้งด่งหื้อเดีเป็นรองสั่งสอนโคเขียววันให้อันอยู่ภายใต้ตําหนกซึ่งมานั่นเมื่อมีตื่ดัางหนือไม่เนี่ว่าก็หลุดเขียมเดีคโคเขียวคูมมีจั่งเขาหมอกซีด อนเออแัน่ันดีฮะว่าอย่าปีปันสิกขานปะเตอร์นั่นตายกว่าหลายหลายเออแน่นถามมาเชนไม่ผู้มีใจว่าฮ่อืมจะวิกัซึก,ก,ว,ว,กว,ว่าตายกว่าสอง่นว่าเป็นผู้มีปันยาว่าลูกกีไกไปที่ย้าเสียหอดถึงมากครนั่งยิงไดวันให้ซ้ำเขียนบอกปลอมตอบว่าตายกว่า พอเปล t ่ยนเ้าน,น,นูเหี้ยมแบ,บิงเสียงว่าฮิงโอแล้วก็ท้งหลายหลายเหี้มเป็นผู้มิจนคูเขียวหมอกซิบก้อนให้มันกึ่งงามในกึงดานกันเอาไว้ผู้มิจันในผีคู่เขียววานให้อันมาทุ่งหนึ่งอยู่ดงเมืองลางทุง่งเยียองไดเปียก้นมหาผู้รองปองก้นกมาหาสีหลายหลยน่ว่าเอาตายจะได้หมอกซิบก้อนหทั้อยู่กว่าว่านัก,นกนนนหนามีหินผาบีดอกหอกปัญญางานมีพ่อเลี้ยงแต่เจ้เคยวันมืองเอาไว้ เออลองไดว่าดีครับจเจออ,อนดีเสียนะไอ้มึงเนีหันถึงแบบว่าถึงเลยยืดแบบภูมิจันคู่เขียวซิบเกาะตาเด็ต่อเตี้ยงขึ้นอันซึกวานให้ปล่อยหมักป้อมใส่โ่เขียวสองกอเสียดายกว่าเอฟซีกูก็หันถึงตรงนี้ตงรงนี้ปันหา,าปยงหบ้าเฮ้ยว่าทำมันเขาสั่งซ้อนเขานีกนึงเมียนเหยนทวนวานไห้ เออเนี่ยครับพี่น้องไปเอาข่าคู่เอาไว้ลองเอามาป้อมตื้นเป็นกนระดสตายเปล่าสองก่อซื้อเลยเมื่อไหรก็จะได้ว่าเป็นข่าวฮอตข่าวเด็ดข่าวเด็ดข่าวเรียบข่าวอันเปียกเลี้ยงเอาไว้ก็เลยมาข่าวอันมาเฮียงดีสุดเหนือไลฟ์เฟซบุ๊กอันพี่น้องเอาข่าหันกานการนั้นอยู่ดีรายการปกสื้อถึงก็ขัาใจสีมาตรงดับพี่น้อนงัานแีงอัปเดตว่าเป็นลองเตะก,กาเหลียว ว่าตายสองกบใกกนการจดกการปรกรมสองเมลสุข